สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมป๊อปอัพ วาย ที วันนี้เราจะมาเล่นเกม ROV ครับ วันนี้เราจะมาเล่น ห้าห้า ครับ ห้าห้า ปกติ ถ้างั้นเริ่มเลยไหม
ครับผม
ครับผม
เริ่มเลย
เริ่มเลยนะครับ
เริ่มเลยครับผมตอนนี้ก็เว้ย เจอมอทอสครับ ไปแล้ว
มอนทอนไม่ฟาร์มป่าแล้วอ่ะ
แล้วมอทอสเราไปปวดป่าเขาแล้วอ้าวไปยืนนิ่งในป่าเขาอีก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มอทอสทำไรมอทอสไอ้มอทอสโยน
ใช่
bro what the fuck กูบาซึ่งหมูด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อันนี้ทำอะไรทำอะไรทำอะไร
<laughs> เรียบร้
เออ
อยดาวนี้เก็บครับ
เรียบร้อยมาช่วยล้างมั่งก็ดีนะล้างล้างเหงา
อืมเราก็
โอ้ฟังฟังดูฟังดูไม่ค่อยดีนะ
กีดินชอบกีดินชอบเจอ
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
ก็
วัยรุ่นโบบาลอน
โอ้ย
มันใช้รองเท้าอะไรวะ
โอ้ช่วยด้วยโดนโกด
มันใช้รองเท้าอะไรวะไม่โคตรวิ่งเร็วเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
บอกเพื่อนมาดิ้งจะตามมาทำไมไปดูดีเฟกเอ้ย
เฮ้ยมอทอสมาช่วยเฮ้ยมอทอสมาช่วยว่ะ
มาช่วยหรือมาเป็นภาระวะ
มาเป็นภาระมากกว่า
ว้าว bro
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
เอามาหนึ่งกูด้วยตายไม่ได้ตายแล้วโอ้พี่น้อง
เราจะตายกว่าว่ะ
<laughs>
เส้นทางสู่แสงสว่าง
ไปต่อเลยครับ
ว้าวข้างบน
เอ้ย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 
แล้วมอทอสมอทอสไม่คิดจะช่วยเลยเหรอวะนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนลุมโอ้ยโอ้ยตอนนี้โดนโดนใครลุมไม่รู้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
มอนทอนไปไหนกัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มอทอสยืนค้าง
เฮ้ย
ไปเอาเลยไปเอาเดี๋ยวพี่ไป
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไป
ไปต่อเลยครับ
พี่ไปพี่ไปสไลเดอร์
โดนทุบต่อครับโดนทุบต่อว้าว
ไป
bro no
มาโหลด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 นั่นประมาณนี้
คิดตัวเอง
อืมน่าจะเป็นของ Butterfly Evo มั้ง
อืม
บายให้เพื่อนเลย
โอ้โห
มันทอนเข้าอย่างล็อกไปแล้วมาดิตีเดี๋ยวตี
อืม
ไปให้มันตีนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เอาแล้ว
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เข้าเร็ว โอ้ยสวย
อุ้ย
เข้าสวยเข้าสวย
สวยนะจะว่าเล่น
โอ้ย
จะว่าเล่นก็ไม่ได้หรอก
แล้วแล้วแล้วกิจทำอะไรกิจกิจตินตีป้อม
ความอ่อนแอไม่ใช่สิ่งน่ากลัว
โอ้ยเน็ตไม่ปิงนี่เล่นดีกว่าเดิมเลย
ที่น่ากลัวยิ่ง
ได้สองป้อมเลยไหมล่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บัตรมาไล่ถอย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยบัตรมา
ยังมีเกาะ
ฟ้าจะทำลายความมืด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
รู้แล้วว่าใครลากเรามา
พลังเพื่อควบคุมพลัง
โบอย่าไปกลัวโบเอาเลยโบ
<laughs> มันมีบัตเตอร์อยู่อ่ะ
เมื่อเจ้าเห็นการทำลาย
มันจะดักเรา
เอาเลยเอาเลยสองสองหนึ่งไม่ถือว่าลม
ล้าง จะได้
เอาเลย
กระดูกคนละเบอร์
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้โหหนีก่อนอ่ะ อืม
มอนซ้อนเขาเข้าอย่างเดียวเลย
ตามดิป้อมมันแตกแล้วไม่ใช่เหรอตามเลย
โอ้ยมันมากับบัตเตอร์อ่ะ บัตเตอร์มันมันจะแอบ
มอนซ้อนบ้าไปแล้ว
มันจะให้ มันจะให้เราเข้ามา
เอาเลยเอาเลยบวกเลยบวกเลยไม่ต้องโอ้โห ป้องในบันไดไม่โดน
สายฟ้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
อื ม
ฝั่งเขาไม่มีปากเลยอะ
โจมตี
ประมาณนั้นนะโอ้บัตเตอร์
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยแรงจัดแรงจัด
ดีกี่ทีมสองหนึ่ง
สายฟ้าจะปัดเป่าทุกสิ่ง
โบ ขอโทษโบโอ้โห โอ้โห
<laughs>
อัน
บัต
บ้า
ติหนีกันแล้วทำทุกอย่างเพื่อหนีสุดท้ายก็ไม่รอด
เราทำให้เราทุก
ไม่มีค่าหาใช่พลังทั่วไป แต่มันคือกุญแจที่
แน่แน่ แน่นั่นแน่
ป่า
จะลากเข้าป้อมเลยอืม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ป้อมซะหน่อย
แบบล้อมันกระโดดใส่เขาป้อมบอก
ไปแล้ว โอ้ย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 
เอาแล้วจังหวะนี้โบะบวกแล้วโบะบวกโบะบวก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ป้อมเลนกลาง
แบบเรียบเรียบร้อยเรียบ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 
เอาเลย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 ได้เลย
เฮ้ย
เรียบร้อย
จีจี
โหดเกิน
โห
โอ้กล้าคนเดียวไปแปดคิว
อืมโหดนะเนี่ย
จะไปกล้าเข้าแบบนี้ เดินไล่มันก็เดียวตายเฮ้ย
เมียตียังอะ
มันมา เฮ้ย
เราจบได้เลยไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้เลยดีกว่า
ไม่เลย จบเลยจริงๆมันสองตัวอยู่ข้างล่าง
ก็ได้นะ
จบเลยจบเลย
ไม่ใช่สิ่งน่ากลัว
เฮ้ย
จบเลยก็ได้
ถ้ามันมาคอสกับผมมันเล่นไม่เป็น
มอทอสกระโปงไปแล้ว
ตีได้อยู่
โอ้บัตเตอร์ไฟ
มอทอสชอบหนีอ่ะ มอทอสชอบหนี
โอ้โห ทุกคนใจเย็น
มาดิ อุ้ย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 
ๆเลย
ไหวปะนะสองตัวถอยก่อนไป
ถอย
ถอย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 โบ๊ทถอยโบ๊ทถอย
อืมถอยถอยอยู่
เอาบัฟโอ้เพื่อนโคตรดีลากมาให้
โอ้ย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 
แล้วโอ้โคตรดีอ่ะเพื่อน
อาญาตายว่ะ
เพื่อนไม่โคตรดีอ่ะลากศัตรูมาให้
เฮ้ย
จบเลยอีที
จบเลยนะ ไปที่
จบ เดินเลยอีที
อืมอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เฮ้ย
เดินอ้อมเดินอ้อมเดินอ้อมอ้อม อ้อมอ้อมอ้อม
โอ้ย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 เนี่ย อีฟมันตายก่อนอืมเฮ้ย
เฮ้ย ว่าแล้วว่าแล้ว เดินอยู่ไหนกันหมดไปช่วย
โอ้ยนู่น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 
ไปช่วยไปช่วย
เฮ้ยนี่ไง
เออเขาใจเย็นใจ
โอ้โอ้โอ้ลืมลืมลืมว่ามีป้อมมีป้อมมีป้อม
สายฟ้าฟาด
มีป้อมอยู่นี่วะ
นี่เรียนบน
ไปต่อเลย
เอ้ยมันทอดมันทอด
มอสมอสมาทำไมมอสมอสมาทำไม
นี่ ลิเลียมาลิเลีย
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจ
ถอย
มันมันแกล้งมันจะแบบหลอกมันจะหลอก
มันจะหลอกให้เรา
เราก็หลอกกัน
อือหือ
เราหลอกสามทางเลย
อุ้ยเลือดป้อมเหลือเท่าไหร่
โอ้โหเนี่ยป้อมเดี๋ยวนี้มันไม่เหลือแล้วนะ
ความอ่อนแอไม่
มันเหลือแค่ป้อมเดียวแล้ว
เดี๋ยวเข้าไปสกิปก่อน
แต่ความขี้ขลาดต่างหาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่น่าตีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวยิ่ง
ไม่น่าตีไม่น่าตี โอ้ว้าวว้าวว้าวไวโอเลต
เออเข้าได้เข้าได้
สายฟ้าฟาด
เอ้ย ตี
เออรักก
ตีตีตีเข้ามาเอามาเลย
ู เอาเลยรักกูเลยรักกูรักกูทำไมรักกูทำไม
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
โอ้โอ้โอ้เนี่ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
เอ้ยเลนบนได้นะเลนบนได้ดูดูแบบ
เอาป้อม
เฮ้ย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  นี่ไง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงตีคีให้อยู่ตีคีให้อยู่ อย่าเข้านะกี่ตี ถ้ามันเปิดเองหนีเลย แต่ถ้าเราเปิดเองเข้า
Creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ใช่ ได้ได้ เฮ้ยเฮ้ย
เข้าเลยเข้าเลย
เฮ้ย ไม่น่าไหว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มุม
นี่เหรอมันอยู่นี่เหรอ
มันมันตายแล้วมันตายแล้ว
พี่น้องมัน
อืม
เอามา
เอาเลย
กัน
เอาเลยจบเลย
จบเลย
จบเลย
เอาวิ่งเข้าป้อมเลย
เลย triple kill แบบสวย
จบเลยจบเลยจบเลย
เย้
ๆย่าเบอร์เข้ามา
เรียบร้อย
เวอร์เกิน
<laughs>
สุนทรภู่ผู้กวี
ชิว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 
อุ้ยปวดเขียนแก้
ชิวครับชิว
มา เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า สามสาม ไปเลย
อะไรถูกไป
นั่นเนอะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ตายของขึ้น
<laughs>
โดเรื่องไงไฟไฟโดแล้ว
อะไรมึงเนี่ย
กับศัตรูไปด้วยกัน
โอ้โห
โอ้ยอะไรเนี่ย
ไอปอนเอ้ย
เดี๋ยวแม่งติดเหลืองอีกโอ้โหคลิปไฟผ่านแบบนี้ไงวะ เอ้ย เ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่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 จะพี่จะลุมกันเยอะขนาดนี้เลยเหรอพี่
โอ้โอเหลือแค่กูคนเดียวเหรอ
อ้ยมันมาจากไหนวะมูนัน มูนัน ไม่
มูหลาดแอบตัวแอบในพุ่มไม้เหรอ
เฮ้ย
โอ้จับ
เยี่ยม
ความอ่อนแอไม่ใช่สิ่งน่า
หลานได้พอดี
แต่ความขี้ขลาดต่างหาก
อ๋อ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยมูลาดใคร
สวยสวยสวย มีมังกรก่อน
กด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 
Super creep
มูลาดมา มูลาดมา
กูน่า กูน่าโอ้ย ไปตีว่ากระโดด
โอ้โหไม่ไหวว่ะ
รวบโคตรสวย
แบบแล้ว
คนอื่นมันยังไม่ตายแล้วทำไมตาเลโร่ตาลาล่า
อู้อู้ อุ้ยอุ้ย
มัน
อุ้ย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 
ดีฟอนต์นะนะ
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายโอเค
ตีตัดติดกัน
กูตาย เออไปดิไปไปไปเออไปโอ
เฮ้ยสายกระโดดแม่งโทรมา
้ ยโอ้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 ยแบบนี้ไม่ไหวแบบนี้ไม่ไหวแล้วแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
ขอโทษนะไม่ไม่ไม่อกี้นะโดนมันโทรมา
ความอ่อนแอไม่
ลัดลัดดา
ได้ได้
โอ้ยโดน
ห้า
กูล็อกกูล็อก
เฮ้ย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 
โคตรตาเลโร่โรตาลาล่าเลย
โอเคตาย
เราก็เกือบจะ
นี่จริงหรือเปล่า
เฮ้ยมูนา
มูหลาดทำไมมูหลาดทำไมมูหลาดทำไม
มันมา
อุ้ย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 ไม่น่าเลย เอาดิลาดเลยลาดเลย
โอ้ย โอ้ยมูนา
นี่ไงกูลาดได้
โอ้ยจะดี
เอออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออ
เมื่อเจ้าเห็นการทำลาย
ใกล้พุ่มหรอใกล้พุ่ม
เฮ้ยไปดิไปดิ
นี่
โอ้มันจะตายอยู่แล้ว
อยู่ไหม
มันจะตายอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ย
อื้อหือ
เฮ้ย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 ไม่ไม่ไหวก็ถอยครับ <laughs> ไอ้เอ้ยมูลาด
โอ้ยมูนาได้คิว
อ่าเนี่ยมูลาดตายพอดีเลย <laughs> ได้มังกรได้มูลาดเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยบรบรโอ้โห อย่า
เฮ้ย
อย่าโดนมิสซิสยุ้ยสแปมดิ
มีจูสแปมกูแม่เย็ด
เองตายไปแล้ว
ความแข็งแกร่ง
ตีมังกรเลยดีกว่า จะได้ไม่มี
สายฟ้า
ตีไม่เข้ากับตัวไม่ได้สั่งเลย ว่า
อ้าว อ้าว
ยอมเฮ้ย
ยอมเหรอหรือว่าอะไรอ๋อตีตี เออ
สวยเลย
เฟี้ยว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 
เดี๋ยวไว้ไปเล่นโรบอกมา
เดี๋ยวเป็นไงบิวโลชุบชุบ
อืม
ปิดคลิปนะ
ชุบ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 
คลิปจบคลิปเลยจบคลิป
ปิดปิดปิดคลิป
ครับสำหรับวันนี้เกมอาร์
เฮ้ย
วี สนุกมากครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ก็ ครับ